ว่าไม่ได้
นั่นผมก็เลยอย่างเงี้ย
คิวยังคงคิดว่าเมย์
เดี๋ยวถอยมา
เอาลอง
ถอย
เอาหายงอนเขาเลยฮะอ๋อพูดถึงคนข้าง
คนนี้เหรอครับว่าไงวะ
เข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้ว
ดูตา
คือแบบเราเล่นกันไว้นี่แบบอะไรงอนอยู่ไม่ได้
สาธุ
อย่าบางที
ข้าวผัด
แม็กรู้ไหม
เอาละปูเนี่ย
เราเจอกัน
ตอน ลองไปลองหาแฟนนี่โดนเลยนะ
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ตั้งแต่เห็นทรงผมของแม็กเดินเข้ามา
เพราะว่าเอาจานมาใส่
คือซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งเหรอพี่เมย์
ไม่มันลก
ไปเอาจานมาใส่ก้าง ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง
แกล้งไง
ไม่แกล้งหรอก
ไม่ได้แกล้งมันลกจาน
โอเคโอเค
ดูเมียกินแล้วมันใส่จานนี่จานข้าวบ้า
เต็มที่เลยนะ
ไม่ห้ามเอาเต็มที่เลย
ไม่แก่ไม่ให้เวลาคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่หรอกพี่ปูนล้างหมด
พี่ก็ว่า
เนี่ยอัตตา
ไป
นี่อย่าปล่อยให้สปอร์เหลือกินเข้ามา
อ๋อพอจานเยอะไงมันก็มี time อะไรนะ time on air เยอะไง แบบสวีทคู่ตอนสวีท
ใครสวีท
น้ำจานด้วยกัน
เนาะใช้เวลานานๆ
ปูนเฮาปูนเฮาอ่ะ
ปูนเฮา
เต็มเต็มนะปูน
อุตส่าห์ไม่แก้ให้น้องนะ
ปูนเฮา
ไม่อยากให้น้องเสียใจ
อย่าแกล้งน้องอย่า
ตอบปลุก
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้อ่ะ
กินไหมพี่เมย์
อยู่บ้านเอาเขาบอก
กินด้วยกินด้วย
เอาเลย
เดี๋ยวจะหน้าแก่เฮ้ยโอ้ทำไมเกิดโคตรไว นะความจริงของคนโบราณ
นี่เมย์ร้องเช้าเย็นเช้าเย็นเลยดิฮะ
ทำไมครับ
ข้าวผัดปูอร่อย
รู้ไหม
ไม่รู้ไงลูกเรา เอาคิวอาจารย์ไหม
อ่ะ
เขารู้ว่าทุกคนอร่อยมากเพราะว่า มื้อนี้ทุกคนกินแบบไม่พูดอะไร
จริง
จริงคือเมื่อเช้าที่แบบอุ้ยอร่อยอร่อย อร่อยไหมปูอร่อยไหม อร่อย
ก็มีโรงเรียนสอนด้วย
บางทีเวก็น่าสงสาร ไม่มีอะไรคุยเลย
ข้าวผัดปูอร่อยไหมอร่อย
อร่อย
เห็นไหม พี่เมย์
ขอบคุณครับ
นี่ใครออกไปเป็นแม่บ้านแม่สีเรือนบอก
ทำไม
ขวดเจงอนี่เปิดสอนด้วย สอนทำอาหารนะจ๊ะ
กูอยากเรียนเนาะ
ไม่หาแต่ทำอาหารไม่เป็น
พี่ออกตังค์ให้หน่อยดิ
รู้ป่ะ
ยังไงทำให้พี่กินเหรอ
ได้ให้พี่ออกตังค์ให้นะ
ยังอีก
ว่าเราเจอกัน
ถ้าพี่อยากกินอะไรพี่ก็ไปซื้อมาเดี๋ยวทำให้
เฮ้ยตังค์ที่เขาว่าไง
ดีปะ
พี่กินง่ายๆพี่ก็ขับรถไปคนเดียวก็กินได้นะใกล้ๆบ้านนิดเดียวเอง
ก็กินฝีมืออร่อยกินฝีมือเจ๊ง
รายการนี้ชื่อว่ารายการอย่าปล่อยให้คือกิน
อย่าปล่อยให้กับข้าวหมด
พี่กินอะไรบ้าง
อ่ะ
กินอะไรบ้าง
พี่กินแค่สองอย่าง
พวกกับข้าวมันไม่ค่อยมีเนื้อต้องอย่างนี้แม่บอก
ทำไมนะทำไมนะ
แม่สอนมาดีโอ้ยไม่น่าให้เลยน่าจะเอาเอง
อะไรนะ
น่าจะเอาเอง
เอาให้พี่บัว
ไม่รู้เนื้อเยอะเนื้อเยอะมาก
มาแล้ววัน
พี่บอกทีขนาดนี้เอาไปเลยเอา
เมย์กับเป็นฮะ
ทุกคนขนมหวานน่ากินมากกว่า
ถ้ามี Slurpee สักอันนะ
อะไรนะ
Slurpee ไปไหน
Slurpee มาวาง
แม่ผมให้จานใหม่แล้วนะ
Slurpee นี่แบบ
ไม่พอ
ใช้ไปเลย
เราว่าเดี๋ยวเขาคงมาให้แหละ
พรุ่งนี้เช้าเซอร์ไพรส์เลยจ้ะ
สามตู้
ยังไม่มา
ใช้อะอาหารหายไปสองตู้
เซอร์ไพรส์หนักกว่าเก่าอีก
หมดนี่นะ
กิน
จะเหลือปี้สามตู้นะแต่ข้าวมา
Slurpee แถมตู้ข้าว
อึ้งไม่รู้ทำยังไงดีกิน Slurpee ทั้งวันทั้งคืนไม่กินข้าว
แต่ Slurpee อร่อยดีนะ
เด็ดเหมือนว่า
กินแล้วก็
อร่อยมาก
ปี๊ด
เด็ดเรื่องสมองยังไงนะ
แม่มองตอนอึกพอดีเอา
เขาก็ว่าเล่นมุกต่อมุกไง
ผมรู้ใจน่ะ
ภาพขาวดำสินะ
อะไรนะ
อะไรวะ
เฮ้ยแต่ว่า
พี่ปูหน้าแดงมากอ่ะ
โอ้โหระเบิด
พี่ระเบิดตัวเลยอย่างเงี้ย
เวลาพี่ขำนี่อะไรเงี้ยแบบมันเลื่อนมันฉีดเร็วนะสมมติแบบ
ไม่ได้ขำอะไรขนาดนั้นปะ
ได้หมดอ่ะ
เฮ้ยเหรอวะ
หาเรื่องจริงๆเลยเนี่ยคู่เนี้ย
พี่จะระเบิดตัวเองตายแล้วใช่ไหมพี่แหมไม่ต้องมาทำเปลี่ยนเรื่อง
ถึงพี่เหรอ
เขินดิ
เดี๋ยวก็เข้าตัวเอง
กันเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรามันคนตัวเปล่า
นี่ไง
อะไรก็ได้
น้ำเอง
คนตัวเปล่า
ตัวคนเดียวตัวคนเดียว
คนตัวเปล่า
ตัวเปล่าเกือบแล้วใช้คำเกือบถูก
ไม่ได้กวนนั่นงงคนตัวเปล่าเป็นยังไง
ไม่เอาเฮียอย่าพูดเสียงดังนะคน
ไม่มีอะไรเลยไง
ยังไม่รับมุกอ่ะ
เฮียอยู่กล้วยเหรอ
เออพี่หิวกล้วยไม่ได้กินกล้วยมาหลายวันแล้ว
เครียดเลยท่านสปอนเซอร์ฝั่งนะเครียดเครียดเครียดหนูว่าหิวกล้วยมาก
กล้วยก็มีเนี่ย
พูดดี
เซเว่นซื้อทุกวันเลยไปก่อน
ไม่รู้
เขาบอกจะมี
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวต้องมา
โอ้ยมีพี่ภูมิอยู่ในบ้าน
กล้วยหอมทองใช่ไหม
มันยังโตอยู่
เขาเรียกกล้วยหอมทอง
อะไรกันกล้วยไงกล้วยพี่ไง
กล้วยพี่เดี๋ยวตามให้นะ
ใครจะได้ไป
หืม
พี่ปูไปกล้วยพี่ปูซื้อในเซเว่นเนาะ
ใช่ครับผมซื้อกล้วยในเซเว่นตลอดครับกล้วยในเซเว่นอร่อยมากครับผมชอบมาก
อร่อยกว่ากล้วยที่อื่นยังไงครับ
แน่นอนครับเพราะว่ากล้วยในเซเว่นเนี่ย
เพราะเป็นของเซเว่น
ผลโตนะครับผมให้คุณค่าทางอาหารใช่ครับผมเป็นกล้วยหอมทองนะครับ
สวยด้วยใช่ไหม
พันธุ์พิเศษนะครับผม
หลายคนอาจจะคิดว่า
กล้วยหอมทองแดง
หลายคนอาจจะคิดว่ากินกล้วยเซเว่นแล้วหน้าแก่ไม่เกี่ยว อันนี้ก่อนแก่ก่อนกิน อันนี้แก่มาแล้ว
เรียบร้อย
ตลอดเลยอ่ะ
เก็บซ่อมก่อน
ไม่ แล้วต้องโฆษณาว่าจริงๆแล้วเฮียเป็นคนที่แก่ที่สุดแต่ว่าหน้าเด็กเพราะว่าเฮียกินกล้วย
พูดดีครับผม
ดูคนที่ไม่กินกล้วยเลย
พี่เมย์บอก
ชอบกินก็ทำอะไรแข็งๆเนี่ยฟันบิ่น
คนไหนมีปัญหาในการแกะเปลือกปูนะครับผมบอกพี่เมย์นะครับผม
ทำไงครับ
ฟันพี่เมย์
นี่จะใช้ช้อนแกะให้อย่างดีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ฟันครับผม
รู้ไหม
พักก่อน
ไม่ต้องรับสาย
ถ้าเธอไม่เหงา
ร้องคีย์เดียวกันนิด
รู้ไหม
ไม่ได้อะไรนะ
แต่เราคีย์เดียวกันหน่อย
ไปลองที่เดียวฉันไม่ลาไปก่อน
จ๋า
มึงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรลูก
เฮ้ยเก็บให้ก็ได้
บอกเขาเธอ
พุ่งขาเหรอขอร้องเพลง
แม่มุกแกะให้
แกเลย
เนี่ย
จะชอบแต่ก็สั่น
นี่แต่ร้องเพลงคู่มาเจอจักรจันทร์นี่เรียบร้อย
ทำไม
เพี้ยนเรียบร้อย
จักรจันทร์ดีนะเว้ย
ทำไม
ทำไม
เพราะว่าแม่ตั้งท้อง
จะเล่นเลย
เพราะว่าแม่ตั้งท้องได้เลยต่อ
พ่อชอบร้องเพลง
เขาชอบร้องเพลงป้าอยากให้ชื่อจักรจันทร์
แล้วก็
ยายอยากให้ชื่อจอ
ยายอยากให้ชื่อจักรจันทร์เหมือนแม่
ไม่แม่ก็อยากให้ชื่อจอจานเหมือนแม่
ยังมีแม่มาเพิ่มอีก
ข้อนึงละ
ไม่แต่จักรจันทร์เป็นคนมีบุคลิก
เป็นคนอะไรนะเป็นคนอะไรนะ
จักรจันทร์เป็นคนพิษโลกแต่มาเรียนที่กำแพง
เดี๋ยวสภาพเรียนเพดาน
มาเรียนที่กำแพงเมืองจีน
จริงๆเป็นคนทุกที่นะ
จริงดิไม่บอกไม่รู้เนี่ย
กินไม่ดี
ทำไมน้ำ
ทำไม
มือเนี่ยนิ้ว
นี่เป็นคนที่ไหนเมย์เป็นคนที่ไหน
พี่เดียวเดียว
คนที่ไหนอะไม่เป็นคนที่ไหน เกิดจังหวัดอะไรอ่ะเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่บอก
พี่บัวเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมไม่บอก
ฮัลโหลแม่พี่ภูมิไม่บอกว่าพี่ภูมิเกิดจังหวัดอะไร
ลพบุรีเหรอ
เหรอ
อะไรนะ
ลพบุรีพี่บอกว่าพี่เป็นคนลพบุรี
ลพบุรีมีอะไรนะ
ลิงไง
ลิงไง
ลิงมาทำไม
กินกล้วย
ถ้าทางจะคนหน้าฝูงไหมเนี่ย
แรงแรง
พี่หมวยสะใจมาก
อยู่มาดอก
ก็ล่าสุดไป cast เรื่อง F of the Planet อะไรนะเรื่องนี้แหละทุย
น่าแต่มันก็ดีนะแบบว่าดูเป็น routine เนี่ยแบบตื่นเช้ามากินกล้วยตลอดทุกวันเนี่ย
รู้อะไรนะ
ตื่นเช้ามากินเป็น routine
อ๋อ
กินกล้วยทุกเช้ามา
พี่มีรูด้วยเหรอ พี่เจน
เหรอ
ตกปลา ตกปลา
ฮัลโหลแม่ชิมก่อน
อุ้ยรู้มั้ยปูมีขนด้วย
ปูขนไง เอาก็ปูขนเองเลยปูก็ปูขน
อันนี้ปูม้าไม่ใช่
เอาข้าวเปล่าใช่ไหม
เอาปูม้า
เอาข้าวเปล่าใช่ไหม
ไม่เอา
จ้ะนิดเดียว
ปูม้าหรือปูขน
ปูม้ามีขน
มีขน
ปูม้าไม่ขนให้ปูขนไหมคะ
ปูม้านี่มีสี่ขาป่ะ
เล่นมุกสตันด้วย
ปูม้านี่อีกของนะปูม้าไม่เท่าไหร่ ปันม้าเป็นอย่างนี้
หนูบอกนิดเดียวนะ